มะเร็งเต้านมเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญ และเป็นสาเหตุการเสียชีวิต ในผู้หญิงอย่างรุนแรงการพบว่าวัคซีนเฉพาะบุคคลสามารถช่วยรักษามะเร็งเต้านมได้เป็นเหตุผลที่ทำให้นักวิจัย และแพทย์ในสหรัฐมองว่ามันเป็นการก้าวหน้าที่สำคัญในการรักษามะเร็งในอนาคตดรนอราดีซิส เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งที่มีประสบการณ์ในการวิจัยวัคซีน มะเร็งเต้านมมานาน สามสิบ ปีกล่าวว่า เราได้มาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว วัคซีนเฉพาะบุคคลที่พัฒนาเพื่อรักษามะเร็งเต้านมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานการรักษามะเร็งในทศวรรษหน้ามะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการเสีย ยชีวิตจากมะเร็งอันดับต้นๆในผู้หญิงหลายประเทศจำนวนผู้หญิงทั่วโลกทุก ยี่สิบ ราย จะมีผู้หญิงหนึ่งรายถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งในช่วงชีวิตหนึ่งตามข้อมูลจากหน่วยวิจัยมะเร็งนานาชาติ เอ ซี กระนั้นก็ตามยังคงมีความหวังมูลนิธิวิจัยมะเร็งเต้านมได้เผยว่าปัจจุบันทั่วโลกมีการทดลองวิจัยวัคซีนมะเร็งเต้านมอยู่ ห้าสิบ รายการ ซึ่งมีการวิจัยวัคซีน ห้า รายการอยู่ในระยะการทดลองขั้นสูงแล้ว การพัฒนาวัคซีนมะเร็งเต้านมได้มีความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเกิดจากความก้าวหน้าของการบำบัดด้วยภูมิคุ้มกัน Immunotherapy ซึ่งเป็นแนวทางการรักษาแบบใหม่ ที่จะคัดเลือกภูมิคุ้มกันของร่างกายผู้ป่วยมาใช้ต่อสู้กับตัวโรค โดยเป็นกระบวนการที่ร่วมกับการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์ชุดค่ะ ข้อมูลจากคนไข้ได้นับหมื่นชุด มีความเป็นไปได้ว่าวัคซีนจะช่วยรักษามะเร็งได้ในโลกแห่งความจริงในที่สุด การทดลองกับนักแสดงชื่อวิกตอเรียเอคาโนเยเธอถูกวินิจฉัยว่าป่วยเป็นมะเร็งระยะไม่ลุกลาม Ductal Carcinoma in เอส ไอ ที ยู ดี ซี ไอ เอส หรือมะเร็งเต้านมที่ยังอยู่ในท่อน้ำนมในช่วงอายุ สามสิบ ปีการรักษากรณีของวิกตอเรียเป็นกรณีที่ยากเป็นพิเศษ เพราะเธอมีภาวะโรคเม็ดเลือดแดงรูปเคียวร่วมด้วยนั่นหมายความว่าเธอจำเป็นต้องได้รับการถ่ายเลือดระหว่างการผ่าตัดแต่การตรวจพบ และรักษาแต่เนิ่นๆก็ช่วยในการรักษาอาการป่วยของเธอด้วยเช่นกัน วัคซีนมะเร็งทำงานอย่างไร นักวิทยาศาสตร์พยายามพัฒนาวัคซีนเพื่อรักษาและป้องกันมะเร็งมาเป็นเวลาหลายทศวรรษแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนักวัคซีนสำหรับโรคบางโรคอย่างโรคหัดหรือเยื่อหุ้มสมองอักเสบทำงานโดยช่วยให้ร่างกายพัฒนาเครื่องป้องกันที่จำเป็นสำหรับการปกป้องร่างกายไม่ให้ถูกไวรัสหรือแบคทีเรียรุกรานแต่กระบวนการนี้ยากยิ่งกว่าเมื่อจะพัฒนาวัคซีนมะเร็งเพราะตัวมะเร็งเกิดจากเซลล์ของร่างกายเองนั่นหมายความว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งส่วนใหญ่จะได้รับการสร้างขึ้นเป็นพิเศษส่วนผสมของวัคซีนจะถูกปรับเปลี่ยนเพื่อ ให้เข้ากับคนไข้แต่ละบุคคลรวมทั้งลักษณะเฉพาะทางพันธุกรรมของเนื้ออกของแต่ละคนด้วย วัคซีนพวกนี้จะสั่งให้ร่างกายสร้างโปรตีนหรือแอนติบอดีที่จะไปโจมตีตัวบ่งชี้หรือแอนติเจนที่พบเฉพาะในเซลล์มะเร็งเท่านั้นมีการวิจัยอะไรเกิดอยู่ขึ้นบ้าง งานบางส่วนนี้ถูกริเริ่มโดยดรนอราดิซิสซึ่งทำงานอย่างใกล้ชิดกับกลุ่มที่ชื่อว่าพันธมิตรวัคซีนมะเร็งซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรของสหรัฐที่เร่งการผลิตวัคซีนที่มีแนวโน้มใช้งานได้จริงมากที่สุดดรดิซิสดูแลโครงการวัคซีนมะเร็งหลายโครงการรวมทั้งการขยายโครงการการทดสอบ ยู ดับเบิลยู เอส ว่าวัคซีนที่พุ่งเป้าตัวโปรตีน เฮอร์ ทู เฮอร์ สอง โปรตีนซึ่งเป็นสารประกอบที่มักจะชัก ช่วยให้เซลล์มะเร็งเต้านมเติบโตอย่างรวดเร็ว ในการทดลองวิจัยครั้งนี้จะมีการให้วัคซีนควบคู่ไปกับการให้เคมีบำบัดและการรักษาด้วยวิธีการอื่นสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมชนิดตัวรับ เฮอร์ ทู เฮอร์ สอง ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อเอาเนื้องอกออกทั้งนี้มะเร็งเต้านมชนิดตัวรับ เฮอร์ ทู เฮอร์ สอง ถือเป็นชนิดของมะเร็งเต้านมที่พบได้ราวหนึ่งในสามท้ายที่สุดเราก็กำลังอยู่ในจุดที่เราจะได้เห็นการอนุมัติวัคซีนมะเร็งสำหรับการใช้งานชั้นคลินิก ในอนาคตอันใกล้นี้ ดอกเตอร์ดิซิสกล่าว ในขณะเดียวกันเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาวัคซีนที่ผลิตโดยบริษัทด้านไบโอเทค Anixa Biosciences Anixa Biosciences และ Cleveland Clinic Cleveland Clinic ในรัฐโอไฮโอของสหรัฐได้ทำการทดสอบทางคลินิกระยะที่หนึ่งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ววัคซีนที่ใช้เปปไทด์ชนิดนี้เล็งเป้าไปที่อัลฟาแลคตันบูมิน อัลฟาแลคเทบิวมินซึ่งเป็นโปรตีนในน้ำนมแม่ที่เชื่อมโยงกับมะเร็งเต้านมชนิด triple negative ชนิดรุนแรง ที บี เอ็น ซี หนึ่งในมะเร็งเต้านมที่อันตรายที่สุด เรานำโปรตีนชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะของเซลล์มะเร็งเต้านมใส่เข้าไปในร่างกายและเราสอนให้ร่างกายโจมตีเซลล์เหล่านั้น ดอกเตอร์อนินคูมาจากบริษัทอานิสากล่าว นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้กำลังพยายามหาคำตอบว่าวัคซีนสามารถลดขนาดเนื้องอกของผู้ป่วยได้หรือไม่ซึ่งหมายความว่าการผ่าตัดอาจเป็นการผ่าแบบเล็กหรือไม่ก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเลยหรือไม่และหาคำตอบด้วยว่าผู้ป่วยมีอัตรากลับมาป่วยมะเร็งในท่อน้ำนมซ้ำสองน้อยกว่าเดิม หลังจากรับวัคซีนไปแล้ววัคซีนชนิดนี้